อ่าเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราจะหาฐานนิยมนะครับ ซึ่งบอกไปแล้วว่ามันก็คือพูดง่ายมันคือเป็นที่นิยมใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันจะมีขนาดเป็นยังไงครับ ถ้าเรามากองเห็นไหมชัดเจนไหม เขาก็เอารองเท้าในแต่ละขนาดนะครับ มากองก็จะเห็นได้ว่าจำนวนกองนะครับ ที่สูงที่สุดก็คือเบอร์เท่าไหร่ครับรองเท้าเบอร์หกแสดงว่าแน่นอนครับ ขนาดรองเท้าเบอร์หกนี่แหละคือฐานนิยมใช่ไหมครับ ก็คือส่วนใหญ่เนาะส่วนใหญ่ใช้รองเท้าขนาด หกโอเคไหมรองเท้าเบอร์หก มองออกไหมครับ นี่ง่ายๆก็คือเป็นที่นิยมนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับ การหาฐานนิยมนะครับ โดยที่เราทำมาเมื่อกี้นะครับ ข้อมูลบางชุดอาจจะไม่มีฐานนิยมเลยก็ได้นะครับ เช่นนะครับ ข้อมูลชุดหนึ่งประกอบด้วย สี่ หก สาม ห้า เจ็ด แปด สิบสอง เก้า สิบสอง สิบสี่ สอง สิบเอ็ด สิบสาม อย่างนี้นะครับ จะไม่มีฐานนิยมเลยครับ เพราะอะไร เพราะว่าข้อมูลแต่ละค่านะครับ มันมีความถี่เท่ากันหมดเลย นะครับ ก็คือแต่ละค่านะมันปรากฏเพียงแค่ครั้งเดียวเอง เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่มีที่นิยมเลยใช่ไหมกระจายกันหมดเลยก็คือไม่เหมือนกันเลยนะครับ หรือว่าถ้าข้อมูลอีกชุดครับ ประกอบไปด้วย สี่ ห้า หก เจ็ด สี่ ห้า หก ห้า ห้า เจ็ด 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 ห้า อ่า สังเกตดูนะ มีข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดเท่ากันสองค่า คือ ห้า และอะไรครับ และ เจ็ด เห็นไหม คือ ห้า และ เจ็ด ในกรณีนี้นะครับ จะถือได้ว่าข้อมูลชุดนี้ไม่มี ฐานนิยม โอเคไหม เพราะฉะนั้นฐานนิยมจะพูดง่ายๆก็คือจะต้องเป็นได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น จะมีจำนวนเท่ากันสองตัวไม่ได้ ถ้าคิดง่ายๆนะครับ แต่ในกรณีนะครับ แต่ในกรณีที่มีจำนวนข้อมูลมากเพียงพอ และมีความถี่สูงสุดมากกว่าหนึ่งค่านะครับ เช่น โรงงานแห่งหนึ่งสำรวจการซื้อเสื้อของประชากรนะครับ ซื้อเสื้อของประชากร พบว่านะครับ ขนาดเสื้อเสื้อขนาด S และ L มีผู้นิยมซื้อมากที่สุดนะครับ มีผู้นิยมซื้อมากที่สุดคือ S กับ L ในกรณีนี้นะครับ โรงงานก็อาจจะใช้ข้อมูลนี้นะครับ ในการผลิตสินค้า เหมือนกับฐานนิยมได้นั่นก็คือผลิตให้เยอะที่สุดนะครับ ผลิตให้เยอะที่สุดในเบอร์ S และก็ เบอร์ L นะครับ ก็เอามาช่วยได้ในกรณีที่มันมีซ้ำกันนะครับ แต่ก็คือ ในเชิงของธุรกิจนั่นเองนะครับ ในกรณีนี้ นะครับ นะเรามาดูนิดนึงนะครับ ในกรณีที่ข้อมูลชุดหนึ่งนะครับ มีข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดมากกว่าหนึ่งค่า อาจหาตัวแปรเชิงคุณภาพอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เช่น เพศ ชั้นเรียนนะครับ มาแบ่งข้อมูลออกเป็นคนละชุดนะครับ เพื่อทำให้แต่ละชุดมีฐานนิยมเพียงหนึ่งค่าอ่าพอเข้าใจไหมครับนี่ ก็คือมันมีความถี่สูงสุดมากกว่าหนึ่งค่านะครับ เพราะว่าตัวแปรเชิงคุณภาพมันอาจจะระบุได้หลายๆอย่าง อาจจะเป็นเพศเป็นชั้นเรียนอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นการหาฐานนิยมมันก็เลยอาจจะต้องแบ่งข้อมูลออกเป็นชุดๆนะครับ เพื่อให้มีฐานนิยมเพียงหนึ่งค่านะครับ นอกจากการหาฐานนิยมตามวิธีในตัวอย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อกี้นะครับ ยังสามารถพิจารณาจากแผนภาพได้อย่างตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ อ่า อย่างเช่นนะครับ ชนิดของต้นไม้ในสวนสาธารณะเนาะ เห็นไหมครับ ชนิดราชพฤกษ์อย่างนี้ความถี่ สามสิบ จามจุรี ยี่สิบสี่ ต่อแปดสิบเก้า แค หกสิบเอ็ด ปาล์ม สี่สิบหก เพราะฉะนั้นในเมื่อรู้แล้วในเชิงของแจกแจงมาลักษณะนี้แล้วเป็นยังไง เราก็มองเห็นชัดเลยว่าฐานนิยมก็ต้องเป็นใครครับ ฐานนิยมก็ต้องเป็น เป็นอะไรครับ เป็นแคหรือต้นแคนั่นเอง เพราะว่าอะไร มีความถี่สูงที่สุด เป็นที่นิยมสุดใช่ไหม ถ้าคิดง่ายๆ หรือถ้าเป็นแผนภาพอย่างนี้ก็ได้นะครับ แผนภาพอย่างนี้เห็นไหม มองดูก็รู้แล้วครับ ใครน่าจะเป็นฐานนิยมครับแบบนี้ อ่า ระดับคะแนนอะไรครับ ระดับคะแนนสอง เห็นไหม ชัดเจนไหม เพราะความถี่เยอะสุดดอกเนาะ ลักษณะนี้นะครับ หรืออาจจะดูในเชิงของแผนภูมิแท่งก็ได้นะครับ แผนภูมิแท่งนะครับ เพราะฉะนั้นในแผนภูมิแท่งอย่างนี้คืออะไรครับ เขาให้แกนนอนแทนอะไรครับจำนวนอะไรครับจำนวนประตูใช่ไหมครับ ถ้าแกนตั้งนี่คือจำนวนประตูเนาะ นี่เห็นไหมจำนวนประตู แกนนอนก็คือโรงเรียนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นฐานนิยมคืออะไร ก็คือดูแค่ว่านะครับ สังเกตได้ก็คืออะไรครับจำนวนประตูที่ทีมฟุตบอลโรงเรียนกขคและงอทำได้ในการแข่งขันในปีที่ผ่านมานะครับ ฐานนิยมก็คือจะต้องเป็นอะไรครับ เกี่ยวกับจำนวนประตูใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ดูเลยครับ ในเมื่อเราจะพูดถึงฐานนิยม เราก็ดูว่า อ่า ฐานนิยมแต่ละโรงเรียนเขาได้จำนวนประตู มีตัวไหนที่มีโอกาสซ้ำกันได้บ้างอย่างนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ากทำได้กี่ประตูนี่สาม ขอทำได้สอง คอทำได้ห้า งอทำได้สอง เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่ามีโรงเรียน อ่า มีโรงเรียนที่ทำประตูได้เท่ากันอยู่สองโรงก็คือขอกับงอ ซึ่งทำได้เท่าไหร่ครับ ทำได้สอง ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นฐานนิยมก็คืออะไร เขาพูดถึงฐานนิยมก็คือ สอง นั่นเอง โอเคไหมครับ ทำได้สองประตูนั่นเอง มองภาพออกเนาะ ตรงนี้นะครับ หรือถ้ามองในเชิงของ เชิงของแผนภูมิรูปวงกลมแน่นอนครับ ฐานนิยมมันต้องเป็นยังไง น่าจะเป็นความหมายก็คือมากสุดใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแผนภูมิรูปวงกลมเราก็น่าจะเลือกฐานนิยมก็คืออะไรครับ คือ ช่วงหรือว่าที่มีเปอร์เซ็นต์เป็นยังไง กรอบที่มีเปอร์เซ็นต์มากที่สุดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นฐานนิยมก็คือรถยนต์ที่นั่งส่วนบุคคล ดูออกไหมนี่ เห็นไหม เพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์มากที่สุดเขาส่วนใหญ่ นะครับ หรือถ้านะครับ อยู่ในรูปแบบของแผนภาพต้นใบนะครับ เราก็สามารถที่จะ คำนวณค่ากลางได้นะครับ คำนวณค่ากลางได้ เช่นนะครับ ก็บอกว่า จากแผนภาพต้นใบนะครับ แสดงข้อมูลซึ่งเป็นความสูงของนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะครับ นี่ตามนี้นะครับ ความสูง เขาให้หาอย่างแรกครับ จำนวนนักเรียนทั้งหมด อ๋อ แน่นอนครับ จำนวนนักเรียนทั้งหมดดูยังไงครับ เราก็นับเลยครับ ว่ามีกี่ข้อมูล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เห็นไหมครับ ก็คือจำนวนนักเรียนทั้งหมด อันนี้ก็ไม่น่าจะยากนะครับ อันที่สองให้หาอะไรครับ ให้หาค่าเฉลี่ยเลขคณิต อันนี้ก็ต้องคำนวณนิดนึงนะครับ หามาตรฐาน แล้วก็ฐานนิยมนะครับ ฐานนิยม อ่า เรามาดูซิ ถ้าเป็นแผนเชิงแผนภาพต้นใบหายังไง แต่ถ้าจำนวนนี้ก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าพูดถึงแผนภาพต้นใบนะครับ แล้วเราสามารถไปใช้ประโยชน์ได้ง่ายที่สุด มันก็ต้องมีการจัดเรียงข้อมูลก่อนนิดนึงนะครับ จากแผนภาพต้นใบเมื่อกี้เราก็เลยทำการจัดเรียงข้อมูลใหม่นะครับ โดยเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ก็ทำการนับแล้วแหละนะครับ เพราะในข้อแรกเขาให้นับก่อนว่านะครับ มีกี่ คนนะครับ ซึ่งตามจริงแล้วเราสามารถที่จะสร้างความถี่เพิ่มขึ้นมาก็ได้ ก็คือเราสามารถนับดูว่าเออในแต่ละ ต้นใบที่อยู่ในแถวเดียวกันนี่นะครับ มีความถี่เท่าไหร่แบบตัวแรกเห็นไหมครับ มีสี่ มีห้า มีแปด แล้วก็มีสาม เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเอาความถี่ในแต่ละ ต้นใบของแต่ละแถวนะครับ มารวมกันก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งในที่นี้รวมกันแล้วได้ยี่สิบนะครับ และนะครับ จากแผนภาพต้นใบเราก็สามารถจะหาฐานนิยมได้นะครับ ฐานนิยมก็คือเป็นที่นิยมเราก็ดูเลยครับว่า ตัวเลขไหนปรากฏบ่อยครั้งสุดนะครับ ในที่นี้ก็เห็นชัดเจนครับว่า ต้น สิบห้า แล้วก็ใบหนึ่งเห็นไหมครับ มีปริมาณมากสุดเลย คือสามใช่ไหมมีสามตัวอื่นสูงสุดแค่สองเพราะฉะนั้นแผนภาพนี้ฐานนิยมก็คืออะไรครับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเห็นไหมครับเอาเอาต้นมาเขียนก่อนใบนะครับ และมัธยฐานของข้อมูลชุดนี้ คืออะไรครับ มัธยฐานคืออะไร มัธยฐานก็คือข้อมูลที่อยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ ซึ่งในที่นี้การหาข้อมูลที่อยู่ตรงกลางครูก็เคยบอกแล้วว่าเราสามารถหาได้ง่ายๆก็คือเอาจำนวนทั้งหมดใช่ไหมบวกขึ้นอีกอะไร บวกขึ้นอีกหนึ่งเนาะ บวกขึ้นอีกหนึ่งแล้วหารด้วยอะไรครับ หารด้วยสองใช่ไหมเพราะในที่นี้นะครับ ข้อมูลที่อยู่ตรงกลางก็สามารถ เอา ยี่สิบ ใช่ไหมครับ อยากรู้ว่าข้อมูลที่อยู่ตรงกลางคือเท่าไหร่ เอา ยี่สิบ บวกขึ้นหนึ่งแล้วก็หารด้วยสอง แสดงว่าข้อมูลที่อยู่ตรงกลางต้องอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ครับ ต้องอยู่ตำแหน่งที่ สิบจุดห้า อ่า เพราะฉะนั้นเราก็นับเลยครับ ตำแหน่งที่ สิบจุดห้า อยู่ตรงไหน อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ห้า สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด แสดงว่าตำแหน่งที่ สิบจุดห้า ต้องอยู่ระหว่างสองตัวเลขนี้ถูกไหม ก็คืออยู่ระหว่างอะไรครับ อยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด กับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งมันอยู่ ถ้าเป็นข้อมูลที่อยู่ระหว่างครูก็บอกแล้วว่าให้เอาข้อมูลที่อยู่ระหว่างนี้มาหาค่าเฉลี่ยได้เลยใช่ไหมครับงั้นเราก็สามารถหาได้โดยการเอา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หารด้วยสอง เพราะฉะนั้นมาตรฐานที่ได้ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับที่เราหาก็คือหาค่าเฉลี่ยใช่ไหม อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเราหาค่าเฉลี่ยนะครับ เราก็ สามารถหาได้ดังนี้เลยนะครับ คล้ายๆ อ่า อย่างเช่นนะครับ เราดูแล้วปรากฏว่าข้อมูลนี้นะครับ เปรียบเสมือนมีอะไร มี หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด อยู่กี่จำนวนครับ อยู่สองจำนวน เราก็เลยเอาสองคูณหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เห็นไหม ก็จะย่นเวลาได้นิดนึงนะครับ ตัวถัดมาก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบแปด แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า พูดง่ายๆก็คือหาผลรวมของข้อมูลทั้งหมดนั่นเองนะครับ เราก็ทำการหาโดยวิธีการก็คือหาเป็นแถวครับ หาค่อยๆหาทีละแถว เห็นไหมครับ หาทีละแถว จากนั้นเอาผลรวมของแต่ละแถวมารวมกัน อ่า เห็นไหมครับ เมื่อเอามารวมกันเสร็จแล้วเป็นยังไง เราก็จะสามารถทราบถึงผลรวมของข้อมูลทั้งหมดนะครับ เมื่อทราบผลรวมทั้งหมดแล้วเราจะหาค่าเฉลี่ยได้ไงครับ เราก็สามารถหาได้ก็คือการเอาผลรวมทั้งหมดนี้ไปหารด้วยอะไร หารด้วยจำนวนข้อมูล เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วครับ ค่าเฉลี่ยก็จะมีค่าเท่ากับผลรวมทั้งหมดหารด้วยจำนวนข้อมูลก็คือ ยี่สิบ ค่าเฉลี่ยออกมาก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสองห้า นะครับ ซึ่งนะครับจากที่เราได้พูดมาทั้งหมดนะครับ แล้วเรามาดูนิดนึงครับ มันก็จะมีข้อสังเกตนิดนึงครับ อ่า เรามาดูข้อสังเกตนะครับ ข้อสังเกตและหลักการที่สำคัญนะครับ ในการใช้ค่ากลางชนิดต่างๆนะครับ อ่าอันที่หนึ่งนะครับค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นค่ากลางที่ได้จากการนำทุกๆค่าของข้อมูลมาเฉลี่ยกันใช่ไหมมัธยฐานเป็นค่ากลางที่ใช้ตำแหน่งที่ของข้อมูล ใช่ไหมครับถ้ามัธยฐานก็คือตำแหน่งที่ และฐานนิยมเป็นค่ากลางที่ได้จากข้อมูลที่มีความถี่มากที่สุดก็คือเป็นที่นิยมนะครับข้อสังเกตนะ อันที่สองนะครับ ถ้าในจำนวนข้อมูลทั้งหมดมีข้อมูลบางค่าที่มีค่าสูงหรือต่ำกว่าข้อมูลอื่นมากนะครับ จะมีผลกระทบต่อค่าเฉลี่ยเลขคณิตถูกไหม ลองคิดง่ายๆเนาะมีหนึ่ง กับสิบอย่างเงี้ยข้อมูลมีหนึ่งกับสิบแตกต่างกันเยอะมากพอหาค่าเฉลี่ยได้ ห้าจุดห้า ใช่ไหมครับ มันก็จะเห็นได้ว่า ค่าเฉลี่ยนะครับก็มันอาจจะส่งผลได้เยอะเลยนะครับอย่างเช่นเราอาจจะมีข้อมูลอย่างเช่นอ่ะมีสิบ สิบ สิบ สิบห้า สิบสองอะไรอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่าข้อมูลที่ให้มาสุดท้ายหนึ่งล้านอย่างเงี้ยโอ้โหพอมาหาค่าเฉลี่ยเป็นไงมันผิดแปลกไปเลยใช่ไหมลักษณะนี้นะครับ ก็คือกล่าวคือนะครับอาจทำให้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตสูงหรือต่ำกว่าข้อมูลที่มีส่วนใหญ่จริงไหมล่ะเห็นไหมคล้ายๆอยู่ดีเอาหนึ่งล้านมาบวกเข้ากับข้อมูลแค่สิบ ยี่สิบอย่างเงี้ย มันก็จะค่อนข้างค่าเฉลี่ยจะ ผิดไปเยอะมากนะครับแต่มันจะไม่มีผลกระทบต่อมัธยฐานและก็ฐานนิยมนะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะรู้อะไรครับ มันก็จะรู้ว่าถ้าสมมติในข้อมูลที่มันค่อนข้างแตกต่างกันมากๆเราก็ไม่ควรที่จะใช้ค่ากลางที่เป็น ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนั่นเองนะครับก็ควรจะใช้ มัธยฐานหรือฐานนิยมก็ว่าไปนะครับ อันที่สามนะครับ มัธยฐานและฐานนิยมใช้เมื่อต้องการทราบค่ากลางของข้อมูลทั้งหมดโดยประมาณครับและรวดเร็ว ทั้งนี้เนื่องจากการหามัธยฐานและฐานนิยมบางครั้งไม่จำเป็นต้องมีการคำนวณนะครับซึ่งอาจใช้เวลามากอ่าถูกไหมเพราะว่าค่าเฉลี่ยคณิตต้องคำนวณเยอะนะครับส่วนมัธยฐานกับฐานนิยมบางทีก็ไม่จำเป็นต้องคำนวณนะครับ ใช้เวลาหรือว่าเวลาในการคำนวณก็ค่อนข้างน้อยนะครับ ข้อที่สี่นะครับถ้าการแจกแจงความถี่ของข้อมูลประกอบด้วยอันตรภาคชั้นที่มีช่วงเปิดนะครับ อาจเป็นชั้นต่ำสุดหรือชั้นสูงสุดชั้นใดชั้นหนึ่งหรือทั้งสองชั้น การหาค่ากลางโดยใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิต ไม่สามารถทำได้แต่สามารถหามัธยฐานหรือฐานนิยมได้เห็นไหมครับก็คือในกรณีที่มันมีช่วงเปิดก็คือ ตั้งแต่ สี่สิบสาม ขึ้นไปอะไรเงี้ยในเรื่องของแจกแจงความถี่ก็จะเห็นได้ว่าเราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าจุดกึ่งกลางของชั้นมันคือเท่าไหร่มันก็เลยไม่สามารถที่จะหาในเชิงของค่าเฉลี่ยเลขคณิตได้นะครับแต่ก็อาจจะสามารถหาได้ในเชิงของมัธยฐานหรือฐานนิยมนั่นเองนะครับ ข้อที่ห้านะครับ การแจกแจงความถี่ของข้อมูลที่มีความกว้างของแต่ละอันตรภาคชั้นไม่เท่ากันนะครับ อาจจะมีผลทำให้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตหรือฐานนิยมคลาดเคลื่อนไปจากที่ควรจะเป็นได้บ้างนะครับ แต่จะไม่มีผลกระทบต่อมัธยฐาน อ่า ว่าเขาบอกแล้วนะครับ ก็คือมันพูดง่ายๆก็คือคล้ายๆแบบว่ามันมีความกว้างชั้นไม่เท่ากันใช่ไหม เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยเลขคณิตหรือว่าฐานนิยมมันต้องคลาดเคลื่อนแน่นอนครับ เพราะว่าในชั้นชั้นนั้นเป็นที่นิยม ก็เป็นที่นิยมได้เยอะถูกไหมหรืออาจจะนิยมได้น้อยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นฐานนิยมมันอาจจะไปตกในช่วงที่เป็นยังไงครับ ช่วงที่มันมากใช่ไหมครับ ข้อมูลมากๆอย่างเงี้ย ก็คือกว้างอย่างนี้ใช่ไหมถ้ากว้างมันก็มีโอกาสที่ข้อมูลจะไปตกอยู่ในช่วงนั้นได้เยอะ เพราะฉะนั้นฐานนิยมก็มีโอกาสคลาดเคลื่อนนะครับ แต่แน่นอนครับสิ่งที่จะไม่คลาดเคลื่อนแน่นอนก็คือมัธยฐาน เพราะมัธยฐานต้องเป็นไงต้องอยู่ตรงกลางเท่านั้น เพราะฉะนั้นข้อมูลที่อยู่ตรงกลางมันก็น่าจะมีผลกระทบ ก็คือไม่มีผลกระทบนั่นเองนะครับ ข้อที่หกนะครับ ในกรณีที่ข้อมูลเป็นประเภทข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับ จะสามารถหาค่ากลางได้เฉพาะฐานนิยมเท่านั้นครับ แต่ไม่สามารถหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตหรือมัธยฐานได้ อันนี้ก็ชัดเจนเนาะที่พูดไปแล้วนะครับ ก็คือหาได้เฉพาะฐานนิยมเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเอาข้อมูลเชิงคุณภาพมาบวกลบคูณหาร แล้วให้เกิดเป็นความหมายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ได้เฉพาะหาฐานนิยมก็คือเป็นที่นิยมนั่นเองนะครับ ซึ่งการเลือกค่าการใช้ค่ากลางที่เหมาะสมนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของค่ากลางด้วยแค่นั้นนะครับ ว่าจะใช้อะไรดีที่สุดนะครับเรามาดูข้อดีข้อเสียนะครับสำหรับค่ากลางแต่ละชนิดกันนะครับค่าเฉลี่ยคณิตนะครับ ข้อดีของมันก็คืออะไรครับ การคำนวณเป็นไง หาไม่ยุ่งยากใช่ไหม แล้วก็สามารถใช้เครื่องคิดเลขช่วยในการคำนวณได้นะครับ เพราะมันเป็นข้อมูลแบบปริมาณนะครับ มาคำนวณ แล้วก็ใช้ข้อมูลทุกตัวครับ เพราะว่าค่าเฉลี่ยคณิตเราต้องเอาข้อมูลทุกตัวนะครับ มาคำนวณนะครับ แล้วก็เป็นที่แพร่หลายครับ และส่วนใหญ่ใช้เป็นค่ากลางของข้อมูลนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของมัน ส่วนข้อเสียเป็นไงบ้างครับ ใช้ได้เฉพาะในกรณีที่ข้อมูลเป็นข้อมูลเชิงปริมาณนะนี่ชัดเจนนะครับ ค่าที่คำนวณได้ไม่จำเป็นต้องเป็นค่าของข้อมูลตัวใดตัวหนึ่งเสมอไปอ่าใช่ไหมครับ เพราะมันเป็นค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่เป็นค่าของข้อมูลข้อมูลใดสักตัวก็ได้เนาะ หรืออาจจะเท่ากับข้อมูลใดก็ได้นะครับ มันไม่จำเป็นนะครับ ข้อที่สามนะครับ ถ้ามีข้อมูลในชุดที่แตกต่างจากข้อมูลตัวอื่นมากนะครับ จะมีผลต่อค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้ แน่นอนครับ แตกต่างมากมีผลครับ อยู่ดีๆ เอาข้อมูลที่มีแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อะไรเงี้ย ข้อมูลไม่ถึง สิบ แล้วอยู่ดีๆ มีข้อมูลอันนึงเพิ่มเข้ามาเป็นหลักล้านอย่างเงี้ย ค่าเฉลี่ยออกมาคนละเรื่องเลยนะครับ มันก็จะมีผลมาก